สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องข่าวใหญ่ที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ มาจากฝั่ง Sony Interactive Entertainment เลยค่ะ เขาเพิ่งมีประกาศสำคัญเกี่ยวกับแบรนด์ PlayStation ออกมาสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ แล้วประเด็นที่แบบ ฮาฮากันมากก็คือการเซ็นสัญญากับศิลปิน K-POP ชื่อดังระดับโลกเลยนะคะ ที่เรารู้จักกันดีแล้วก็เป็นที่รักของแฟน ๆ เยอะมาก โดยเฉพาะในบ้านเราเอง ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากประกาศทางการของ Sony เลยนะคะ มาดูกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง หัวใจหลักของเรื่องนี้เลยนะคะ คือคุณลลิษามโนบาล หรือว่าลิซ่าจากวง Blackpink เนี่ยแหละค่ะ ได้รับการแต่งตั้งเป็น Global Ambassador คนล่าสุดของ PlayStation อย่างเป็นทางการแล้ว อันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ใช่ครับ ไม่ธรรมดาจริง ๆ การที่โซนี่เลือกคุณลิซ่ามาเป็น Global Ambassador เนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่น่าจับตามองมาก ๆ เลยครับ มันสะท้อนว่าโซนี่เขากำลังมองไปไกลกว่าแบบฐานผู้เล่นเกมแบบเดิม ๆ นะครับ การดึงศิลปินระดับโลกที่มีฐานแฟนคลับ K-POP แบบมหาศาลทั่วโลกเลย ซึ่งกลุ่มนี้ก็หลากหลายมากนะ ทั้งเรื่องอายุความสนใจ ก็น่าจะเป็นการพยายามขยายการรับรู้แบรนด์ไปสู่กลุ่มใหม่ ๆ อย่างชัดเจนเลยครับผม
น่าคิดนะคะ คือปกติเราอาจจะเห็นแบรนด์เกมไปร่วมงานกับสตรีมเมอร์หรือว่าคนในวงการ e-sport มากกว่า แต่พอเป็นการเลือกไอคอนทางวัฒนธรรมระดับนี้เลย มันบอกอะไรเกี่ยวกับทิศทางของ PlayStation ในอนาคตได้บ้างคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ผมมองว่ามันอาจจะเป็นการส่งสัญญาณนะ ว่า PlayStation เนี่ย คือไม่ได้อยากเป็นแค่เครื่องเล่นเกมอย่างเดียวแล้ว แต่อาจจะกำลังวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์วัฒนธรรมสมัยนิยมในวงกว้างมากขึ้น การเชื่อมโยงกับคนที่มีอิทธิพลมาก ๆ อย่างคุณลิซ่า ซึ่งเขาก็เด่นทั้งเรื่องแฟชั่น ดนตรี การแสดงอะไรพวกนี้ มันก็ช่วยทำให้แบรนด์ดูเข้าถึงง่ายขึ้น มีความเป็นมนุษย์มากขึ้น แล้วก็น่าสนใจสำหรับคนนอกกลุ่มเกมเมอร์หลักด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ แล้วการประกาศครั้งนี้เขาก็ไม่ได้มาแค่ตำแหน่งเนาะ แต่มาพร้อมแคมเปญเปิดตัวเลย คือมีวิดีโอโฆษณาตัวใหม่ของ PlayStation 5 ออกมาด้วย ในชื่อ PlayStation x Lisa แบบนี้ การจับคู่กันแบบนี้ดูลงตัวมาก ๆ เลยนะคะ
แน่นอนครับ แคมเปญนี้ก็เป็นรูปธรรมแรกเลยที่เราเห็นของการร่วมมือกันครั้งนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือ การเลือกใช้ PS5 เป็นผลิตภัณฑ์นำร่องด้วยนะ มันก็แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเครื่องคอนโซลรุ่นนี้ในแผนการตลาดเขา และการที่เอาภาพลักษณ์ของคุณลิซ่ามาผสมผสานกับประสบการณ์การเล่นเกมเนี่ย ก็อาจจะเป็นการสื่อสารว่าเออการเล่นเกมมันเป็นเรื่องสนุกนะ มีสไตล์แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของความบันเทิงยุคใหม่ได้สำหรับทุกคนจริง ๆ
ฟังดูแล้วการเชื่อมโยงแบรนด์เทคโนโลยีเกม กับคนที่มีอิทธิพลทางวัฒนธรรมระดับโลกขนาดนี้ มันเหมือนจะมีอะไรมากกว่าแค่การเพิ่มยอดขายระยะสั้นนะคะ เหมือนเป็นการลงทุนเรื่องภาพลักษณ์ระยะยาวเลย
ถูกต้องเลยครับ มันคือการสร้างสิ่งที่เรียกว่า Brand Affinity หรือความผูกพันทางอารมณ์กับแบรนด์ ลองนึกภาพตามนะครับ พลังของแฟนดอม K-POP เนี่ยเขามีความผูกพันกับศิลปินสูงมาก การที่เชื่อมโยงคุณลิซ่าเข้ากับ PlayStation เนี่ย ก็อาจจะสร้างความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกเชิงบวก หรือแม้แต่ความอยากลองให้กับกลุ่มแฟนคลับเหล่านั้น ซึ่งบางคนอาจจะไม่เคยสนใจ PlayStation มาก่อนเลยก็ได้นะ มันเหมือนการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างสองโลกที่แบบทรงพลังมากๆครับ
โห ฟังดูเป็นการเคลื่อนไหวที่ฉลาดมาก ๆ เลยค่ะ สรุปสั้นๆ ก็คือ Sony ดึง Lisa Blackpink มาเป็น Global Ambassador คนใหม่ของ PlayStation แล้วก็เปิดตัวด้วยโฆษณา PS5 เพื่อขยายฐานการรับรู้ แล้วก็สร้างภาพลักษณ์ที่เข้าถึงง่ายขึ้นด้วย
ใช่ครับ และถ้าเรามองในภาพรวมที่กว้างขึ้นไปอีกนิดหนึ่งนะ ความร่วมมือแบบนี้อาจจะกำลังบ่งบอกถึงเทรนด์สำคัญเลยก็ได้ครับ คือแบรนด์เทคโนโลยี หรือแบรนด์เกมเนี่ยกำลังพยายามหลอมรวมตัวเองเข้ากับกระแสหลักของวัฒนธรรมป๊อปมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่การตลาดแบบเดิมๆ ที่เน้นแค่ฟีเจอร์สเปคเครื่อง หรือตัวเกมอย่างเดียว แต่เป็นการสร้างความรู้สึก สร้างความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมด้วยครับ
ก็นับว่าเป็นก้าวที่น่าสนใจ แล้วก็ต้องติดตามผลกันต่อไปจริง ๆ ค่ะ ทั้งสำหรับโซนี่เอง แล้วก็เส้นทางของคุณลิซ่าในบทบาทใหม่นี้ด้วย
ครับผม มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าชวนคิดต่อนะครับ คือการที่แบรนด์ยักษ์ใหญ่ระดับโลกอย่างโซนี่เนี่ยเลือกใช้ไอคอนทางวัฒนธรรมที่ทรงอิทธิพลระดับโลกแบบนี้ อย่างคุณลิซ่า มันจะส่งผลต่อวิธีที่ผู้คน โดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะรับรู้หรือเลือกเสพสื่อบันเทิงต่างๆ ยังไงต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเกม ดนตรี หรือแพลตฟอร์มต่างๆ ในอนาคต การร่วมมือแบบนี้มันจะกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ของการตลาดในอุตสาหกรรมนี้ไปเลยหรือเปล่า อันนี้น่าคิดครับ